สวัสดีครับทุกท่านที่รับชมเสือพาไปนะครับ
ลุงเป็นข้าวเลยนะ เขาทำที่ไหน ตรงกลางนั่น
บางช่วงก็อาจจะ เงียบไปบ้างนะฮะเพราะว่า เขาเปิดเพลงในศูนย์การค้าหรือว่าในห้างเนาะมันจะนะมีเพลงลิขสิทธิ์นะฮะก็อาจจะมีการ
เสือนะ
นะหยุดโดยกระทันหันนะฮะไม่ต้องงงนะคุณผู้ชมนะครับ
โอ้รอเลย
สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เรามาบุกที่ ร้านแมคโครสกลนครนะครับเดี๋ยวลุงจะ มา ดูของสิ่งหนึ่งนะครับ ไปเซอร์ไพรส์กับป้าแตนนะครับ
อืม ครับผม
มาสวนผักกันว่าไปดูว่าเราจะมาเซอร์ไพรส์ อะไรนะครับ เราเข้าไปดูข้างในนะครับ
ครับผม
<laughs>
ตามมาตามลุงช่างไป
เดินช้าๆหน่อย เดินเร็วจัง
อู้เย็นฉ่ำเลยนะเข้ามาข้างใน
ระวังระวังกล่องของเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ด้วยนะจ่า
ผู้ให้ใหญ่นะ
โอ้ขนมขนมขนมโอ้ยขนมขนม
แล้วเราเจอแล้วครับ
เอ้า
ไหนอ่ะ
โอ้โห
เพราะเราเคยมานะครับเราเคยมาที่นี่
อ๋อจะรู้
อ๋อ
เราจะรู้ว่า
รู้เลยว่าอยู่ล็อกนี้
มันมีขนาดนี้นะครับ
อ๋อ
เราจะมาดูว่าเราจะเอา
เบอร์ไหนไซส์ไหน
ไซส์ไหนนะครับ ไปเซอร์ไพรส์กับป้าสวนผักนะครับ
โอ้โห
อ๋อนี่นกนางนวลด้านบน
ตัวนี้ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ หรือจะเอาตัวนี้ เสือว่าไงเสือ
ทำไมราคาแพงขนาดนี้
ฮะ
เพิ่งรู้นะเนี่ย
เสือว่าจะเอาตัวไหนเสือ
โอ้เสืออึ้งเลย
อันนี้49เซนป่ะเสือ
เสืออึ้งเลย
โอ้ my god ราคามันขนาดนี้เชียวเหรอ
อ้าวธรรมดาที่ไหน สวัสดีครับ
เข้าใจว่าหม้อก๋วยเตี๋ยวราคาสัก
อ๋อเสือ นี่
เอ้าอันนี้มันทำไมโล่ง
1,200 1,500
เรามาดูนะครับ มันจะมีสองแบบ
มันมีสองแบบเหรอ
ขออนุญาตถ่ายนะครับ
อ้าว
ครับ
อ้าวมีสองแบบนะคุณผู้ชม
ขออนุญาตโปรโมทให้กับ
แบรนด์หัวมาลาย
เสือว่าตัวไหนดีเสือ
อือหือ
เอาตัวข้างล่างทำไมไม่มีราคา
อะไรนะ
อ๋อ
ราคาอยู่ตรงไหนนะฮะ
ลูกศรชี้ลง
อ๋อลูกศรชี้ลงนะฮะลูกศรชี้ลงคืออยู่แถวล่างนะฮะ
เราจะเอาช่องไหนเอ่ย เสือ กับ จ่า
รู้แล้วว่าทำไมถึงราคา
สองแบบนี้เอาแบบไหน
ผมว่าสามช่องนี่หรอ
แพง
เราแบบไหนครับ
เดี๋ยวนี่
เอาสองช่องหรือสามช่อง
เห็นคำนี้ไหมฮะคุณผู้ชมนะฮะ
ครับไร้สารตะกั่วครับ
ไร้สารตะกั่วนะครับผมโอ้
ถูกต้อง
ที่ไปกินเห็นส่วนมากเขาสามช่องนะครับตามร้าน
มีหน้าละถึงแพง
เอาตัวไหนนี่
แต่ผมไม่รู้นะ
เราจะเอาตัวไหนไปเซอร์ไพรส์ ป้าสวนผัก
ต้องสามแช่ง
สากัน
ฮะ
สามช่องเนาะ
สามแช่งหรือสามอะไร จะแช่งไปไหน
พี่แนะนำหน่อยพี่แนะนำหน่อย
สามช่อง
ขออนุญาตครับ
สามช่องข้อดีก็คือจะเป็นใส่ได้เป็นทั้งแบบลวกเส้นน้ำ
ครับ
อ่า
ใสแล้วก็น้ำตก
อ๋อ
มีน้ำใสกับน้ำตก
อ๋อ
อ่ะอย่างนี้ใสอย่างเดียว
ได้ค่ะแล้วเราก็จะแบบลวกน้ำตกทีหลัง
อ๋อนี่ได้ความรู้อีกอย่างหนึ่งเลยนะเนี่ย
ส่วนใหญ่แม่ค้าที่เขามือใหม่บางทีเขาจะเอาพวกเขาเลยใช้เลือดหมูสดใช่ไหมทำเป็นน้ำตก
อืม
อ่า
ไปจุ่มทีนึง
แยก
ใส่ทัพพี ใส่ทัพพีแล้วก็ใส่น้ำร้อนนิดนึงมันก็จะเป็นน้ำตก
อ๋อ ถ้าอย่างนั้นเราก็เอาแบบสามช่องนี่แหละ
สามช่องได้ไหม
อืม
อย่าบอก คุณนายสวนผักนะว่าเรามาซื้อนะไม่บอกนะ
ไม่บอกไม่บอกไม่บอก
เอาตกลงเอาใบนี้นะครับเอาใบนี้ครับ
ไม่บอกไม่บอก
ยังไม่รู้เลยราคาเท่าไหร่
เบอร์
โอ้
อ่ะ
45
ยอย่าไปดูราคาเลยอายเขา
เบอร์45เนาะ ใช่ไหม
นะครับราคาเท่าไหร่ครับพี่
27
ตรงไหนเนาะราคามันต้องอันนี้น่าจะแพงกว่าเพื่อนเปล่า
น่าจะ 2790
วันนี้สอง
ได้เลยครับ แล้ว มันจะเป็นพวก กระชอนอะไรพวกที่
อุปกรณ์อื่น
อุปกรณ์อย่างอื่นนะครับ
จะอยู่ล็อกถัดไป
โอเคครับ
ๆอยู่ล็อกถัดไปนะครับ
เดี๋ยวเอาเบอร์นี้นะครับ
ได้ค่ะเดี๋ยวจะ
ต้องใบนี้นะครับหรือว่าใบใหม่
เดี๋ยว
ตัวนี้ได้เลยค่ะ
ลุงช่างถือหม้อก่อนถือหม้อก่อนยกขึ้นก่อน
โอ้หนัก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 โอ้หนักหนักหนัก
โอ้ ยหนักเงินหนักทอง โอ้ยยกไม่ขึ้น
ขอให้
ยังไม่เปิดร้านเลยจากเงินหนักทองแล้วเหรอ
เอาเหรอ
เฮงๆนะครับ
เอาพอได้งั้นอ่ะพอได้
อ้าวนี่
ขอให้เฮงๆนะครับ
โอเค
นะฮะ
ครับ เราได้แล้วนะครับเราแบบ
สามช่อง
สามช่องนะครับ แล้วมีรับประกันด้วยนะครับอยู่บริเวณ
นะฮะ
ไร้สารตะกั่ว
นี้นะครับ
ไร้สารตะกั่วแล้วก็แบรนด์
ครับ
นี่นะฮะคุณผู้ชมนะฮะ
ขอบคุณนะครับ
หัวม้าลาย
ขอบคุณเจ้าของแบรนด์นะครับเจ้าของแบรนด์
ซีบราแบรนด์นะครับ เราก็จะไปดูอุปกรณ์อื่นๆนะฮะที่ใช้ใน
ได้เลยครับ
ร้านก๋วยเตี๋ยวนะฮะคุณผู้ชมนะฮะ มาดูนะฮะคุณผู้ชม โอ
มีส่
้
วนที่เราจะใช้ลวกเส้น มีไหม
โหเยอะจัง มีทุกอย่างให้เลือกเลยนะฮะ
เราจะเอาแบบไหนแบบลวกเส้นอ่ะ
อุปกรณ์
มันเป็นแบบตะกร้อนี่ไงนี่แบบตะกร้อเนี่ย
โอ้เห็นไหม ทีนี้ของเป็นตะกร้อนะครับเป็นตะกร้อเราจะเอาแบรนด์นี้ เพราะว่าแบรนด์ม้าลายไม่มี
อ๋อนี่เป็นนกนางนวลนะ
ไม่มี
แบรนด์ม้าลายไม่มีนะจะเป็นแบรนด์นี้
ราคา
แล้วมันจะถูกใจป้าสวนผักไหมเนี่ย
โอ้แบรนด์ดีขนาดนี้
มันจะถูกใจเขาไหมอ่ะ
ถูกแน่นอน
ของคุณภาพทั้งนั้นเลย
ใช้ได้นาน
โอ้เหรอ
ใช้ได้นานครับ
แล้วก็จะถูกใจเขาไหมเนี่ย
อย่างอันนี้ยังไม่รู้นะครับ จะมีสายตรงโทรมาหรือเปล่ารอดูจะมีสายตรงโทรมา
ดีไหมเอาตัวนี้นะ อันนี้แบรนด์อะไรอันนี้แบรนด์อะไร เราเอานี้นะตัวนี้นะ
อันนี้แหละแต่ราคาอยู่ไหน
หก แล้วก็จะถามนี่ราคา ร้อยกว่าบาท นี่ราคาเมื่อกี้เรามาตั้งแต่300
น่าจะ
39
300นะ
359เนี่ย
ประมาณนี้
ได้อยู่
อ๋อนี่ไงถูกแล้วถูกแล้ว 359อ๋อ 359นะฮะ
นี่ไงตะกร้อลวกก๋วยเตี๋ยว แล้ว เราทำก๋วยเตี๋ยวเราจะมีกี่อย่างที่เราทำอย่างนี้ด้วยไหมอันนี้ใช่ไหมใช่ไหมจะเสือ
อันนี้น่าจะไม่ใช่ลวกไอ้นั่นมั้งไม่น่าจะใช่ลวกก๋วยเตี๋ยวหรอกมั้ง
นี่ตะกร้อลวกเส้นเหมือนกัน
อ้าวเหรอ
ตะกร้อลวกเส้นเหมือนกันแต่เป็นด้ามสั้น
ด้ามสั้นเหรอ
เราใช้ด้ามยาวนะ
ด้ามยาว
เป็นความร้อนเนาะ
เราใช้ด้ามยาว
ตามความยกลึกของหม้อของเรา
แล้วอย่างอื่นอ่ะที่ใช้ลวกพวก ผักอ่ะ หรือใส่ในนี่อ่ะใส่นี่เหรอ
แบบนู้นไหมแบบข้างล่างนี่ไม่ใช่เหรอ
เข้าด้วยกันไหม
เขาใส่อย่างนี้เปล่า
มันก็ใส่ด้วยกันไม่ใช่เหรอเวลากินก๋วยเตี๋ยวเนาะ
ใส่ด้วยกัน
เนาะ
มันก็ลวกทีเดียวนะ
โอเคงั้นเราได้แล้วครับหม้อก๋วยเตี๋ยวกับ
แล้วก็
หม้อก๋วยเตี๋ยวนะครับ
กับ
ด้ามจับ
ให้กับป้าสวนผัก
ตะกร้อลวก
กับ
อืม
กระชอนที่ใช้ลวกเส้นนะครับ
นุโทรมา อะไรนุ ฮะ อะไรก็
มีอะไรอีกที่จำเป็น มีดไหม
โอเคโอเค
มีดดีๆ หรือว่าหม้อใส่อะไรนะพวกหมู
อันนี้หม้อแขกอันนี้ชุดหม้อแขก
ใช่ไหมที่ก็ใส่พวกหมูพวก อะไรนะ
ครับ
เลือดอะไรเงี้ย ก็ใส่หม้อพวกนี้ไหม
ไอ้ พวกนั้นน่าจะใส่พวกวัสดุอื่นได้
มีที่ใส่เครื่องปรุงหรือยังคะ
นะ ไหนเอ่ย
เออโอ้ดีเลยเลยนี่ดีดี
นุได้พวกนี้นะ
ได้เลย ได้เลยตามนั้น
เนาะ โอเคนุโอเคนุ
ครับ ว้าว
โอเคโอเคลุงโอเคละ
นี่ไงอย่างดีเลย
สิ่งที่ขาดไม่ได้นะครับคือชุดใส่เครื่องปรุงนะครับเพื่อที่จะไปวางนะครับ เพื่อที่จะวางเนาะ
อื
ตามโต๊ะก๋วยเตี๋ยวนะ
ม อันนี้จะเป็นแบบไอ้อะไรนะแบบอันนี้จะเป็นแบบโบราณหน่อยนะคุณผู้ชมเป็นแบบนี้นะฮะ
อ๋อนี่โบราณเหรอ
อันนี้ เออก็มันสมัยก่อน
คุณพูดโบราณไหมคุณพูดอ่ะ
<laughs> ไม่ แอดมินเป็นคนทันสมัยนะฮะ แพงอีกแล้
เราจะเอาตัวนี้ด้วยใช่ไหมเอากี่ชุดอย่างเงี้ย
ว
เอากี่ชุดดี
เอาสองพอไหม
ฮะสองเหรอ
อืม
สามไหม
สามเหรอ
ทำโต๊ะยังไง
เราจะเปิดกี่โต๊ะ
เราไม่มีรถเข็นเลยอ่ะ
อ่ะดูรถเข็นอยู่ทางด้านนอกเดี๋ยว
ครับ เอาสามชุด
เอาสามก่อนเนาะ
สามชุดนะครับ
จะได้ไม่เบียดกันมาก
สามชุดก่อนครับ
อืม
มันจะไม่ต้องเลอะไม่มากมายนะ
ครับผม
ที่ใส่ช้อนน่ะด้วยไหม
โอ้ใช่ใช่นั่นแหละ
ใช่ไหม มันต้องใช้นะที่ใส่ช้อน
นี่แหละ
ที่ใส่ช้อนก็ต้องสามอัน
ของจำเป็นนะฮะที่ใส่ช้อนนะครับ
นะครับนี่ เรียบร้อยนะครับ ครบยังครับเกี่ยวกับก๋วยเตี๋ยว
ที่ผัดซุป
เบื้องต้น
ที่ตักน้ำซุป
จอง
นั่นไง
อ้าวลืมเลย
พี่ถ้าลืมอะไรก็แนะนำหน่อยนะพี่
ครับ ดีครับ
อ้าวเจอ FC อ้าวทุกคน
ที่ตัก ยังไงอย่างนี้
เราเกือบจะไม่มีที่ตักน้ำซุปให้ลูกค้าแล้ว
อ๋อ โอ้เรามาเจอของยี่ห้อด้วยยังไงเราที่ตักน้ำซุปนะครับ เมื่อกี้เราขาดไป มันมีแบบยาวแบบสั้นเหรออันนี้แบบยาวใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แบบยาวเป็นตาจรวด
ค่ะ
มันต่างกันตรงไหนมันแค่ยาวกับสั้นใช่ไหมครับ
ไม้ไม่เหมือนกัน
ไม่เราเอาตัวนี้ดีไหมตัวนี้ดีกว่าเนาะ
ได้ครับได้
ได้ไหม
ได้ไหมพี่
พี่ตา
ได้ค้าได้ไหม
ครับผม แล้วอย่างอื่นนะครับ ที่เกี่ยวกับก๋วยเตี๋ยวเกี่ยวกับหม้อก๋วยเตี๋ยวก็มีที่ตักน้ำซุป
เดี๋ยว ถามก่อน
แล้วก็ที่ลวกเส้น
ลุงช่างมีงบเท่าไหร่ในเรื่องของเนี่ย
โอเคครับครบแล้วครับ
ครับผมครับโอ้โหวันนี้มาเองเลยนะลงมือเองเลยเซอร์ไพรส์มากทีแรกเองก็ไม่รู้ว่าคุณช่างจะพาไปไหน
โอ้ย <laughs>
ไม่รู้ว่าจะพาไปไหน
ดูท่าทางจะไม่พอนะเนี่ย
บอกแค่
เอ้า
ขึ้นรถไปนั่งรถเล่นนะฮะ
โอเคขอบคุณมากครับที่เช็คคุณภาพให้เห็นไหมครับ
อ๋อนะฮะพนักงานเช็คคุณภาพให้ด้วยนะฮะน่ารักมากเลยนะฮะ
พนักงานเขาเช็คคุณภาพสินค้าให้ด้วย
ติดตามเจ้าตลอด
ครับโอ้
นั่น <laughs> FC
สวัสดี ครับ
โอ้ จ้า
กอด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 
ไปมาแท้เด้อ
แม่ซื้ออะไรแม่มาซื้ออะไร
แม่กอดเลย
กองบวชจ้า
ไปกองบวชค่ะ
กองบวชลูกชาย
อ๋อไปกองบวชครับครับ
จ้าจ้า
อ๋อ
โอ้อนุโมทนาสาธุ
สาธุเห็น
โอ
ครับ
ไป้กัน
ยเห็นตัวจริงแล้วเนี่ยเนาะ
แต่โทรศัพท์แล้วกัน
ครับ
รอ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 มันยังโทรทัศน์นะเนี่ย
โทรศัพท์ อัน
ครับขอบคุณครับแม่
จ้าก็อยู่บนมันม่วงคนม่วงพุ่นเด้
พอดี ผมขึ้นหลังคา2-3 วันแล้วหน้าดำเหมือนเป็นเสือไปแล้ว
ไม่เป็นเสือเป็นคนนี่แหละ
ครับ ครับผม
โอ้ยเห็นตัวดีใจดีใจ
โอ้เห็นตัวจริงแล้วเห็นตัวจริง
ขอบคุณครับขอบคุณครับแม่
จ้าจ้าเอ้ย
แล้วเห็นตัวจริงแล้ว
อนุโมทนาสาธุด้วยได้แม่
ดีใจ
ครับ
จ้า
เด้อครับ
ครับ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 
สาธุจ้าจ้าบุญ
ครับ
เห็นตัวจริง
กุศล
บวชวันไหนบวชวันไหน
แล้วเห็น
มืออื่นจ้าเขาบวชให้อันสกลเท่านี้ล่ะ
โอ้เห็นตัวจริงแล้ววันเห็นตัวจริง
บวชกี่พรรษา
บ่วันพรรษาเราคนบวชอัน
บวชแค่เดือนหนึ่ง
อ๋อ
เสริมบารมีจ้ะ
อ๋อครับ
บวชโอเคบวชประมาณเดือนหนึ่งเนาะ
บวชให้พ่อแม่แน่เสริมบารมี
ครับผม
จ้าเดือนหนึงนี่ล่ะ
โอ้ยอนุโมทนาสาธุด้วยแม่สาธุ
จ้าสาธุจ้า
ขอให้ได้บุญเด้อแม่เด้อครับ
จ้าเขาจะกอง
วันนี้มาดูหม้อก๋วยเตี๋ยวให้แม่ให้ป้าให้ป้าสวนผัก
เดี๋ยวนี้ยังอยู่อัน
แม่ของลูก
ยังอยู่คุณคำอยู่ที่ใส่ชื่อ
ครับอยู่ที่เดิมครับ
อยู่จับปลาตรงนู้นเจ้
อยู่ที่บ้านจำปาดงเหนือครับผมบางครูอยู่ที่นั่น
จ้าจ้า เบิ่งเลย
ครับโชคดีนะครับแม่
ถ้าเรามีโอกาสจะไปเที่ยวอยู่
ครับ
อยู่ใกล้ๆกันก็มันม่วงอะไรใจเดียวจ้าจ้า
ยินดีต้อนรับนะครับผมยินดีต้อนรับ
ครับแม่
จ้า
ครับผม
ให้กำลังใจแท้
ขอบคุณครับ
คร
จ้ากำลังใจ
ให้กำลั
ับ
ให้ตลอดละป้าเตือนกับลุงพล
งใจแท้ตอนแต่ไม่เรื่องให้กำลังใจตลอดโอ้ย
ขอบคุณหลายๆแม่
เดี๋ยวเรา ไปเซ็นกับทางร้านไว้นะ
ครับผมทำ MOU
เดี๋ยวเราขายของ
ทำ MOU
ขายก๋วยเตี๋ยวได้แล้วไปทำ MOU
เออ
เราขายก๋วยเตี๋ยวเสร็จแล้วเรา ค่อยเอามาจ่ายเขาเนาะ โอ้ใจดีมากนะครับที่นี่ใจดีมากครับมีทุกอย่างให้เลือกสรรนะครับแมคโคร
โอเคนะฮะคุณผู้ชมนะ ขอบคุณที่ท่านรับชมคลิปนี้ให้กับ เสือพาไปแล้วก็มนโอม Channel นะครับ ก็อย่าลืมนะฮะชมคลิปอื่นๆย้อนหลังให้ด้วยนะครับนะเดี๋ยวนะเจอ FC อีกแล้ว เดี๋ยวเราจะไปชำระเงินนะฮะถ้าตังค์ไม่พอก็นะเอารถตู้นะฮะเป็นประกันเอาไว้ <laughs> แล้วเราก็จะเดินกลับ
เพิ่งลงจากหลังคา เพิ่งลงจากหลังคาทำ มุงหลังคาร้านก๋วยเตี๋ยว
<laughs>
นะครับเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเล็กๆเวลา FC มาจะได้มีก๋วยเตี๋ยวทานกันนะครับ
ไปต้อนรับเนาะ ต้อนรับบริการ FC แฟนคลับ